สวัสดีครับแฟนๆเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับเมฆและก็จาด้าในกอง
พ่อตามือปราบเฮี้ยนนะคะ
เป็นซิทคอมอารมณ์ดีที่ให้ความบันเทิงแก้ความเครียดให้ทุกคนได้ happy กันไปทุกๆวันเลยครับ
ใช่ค่ะสนุกมากคือตัวเนื้อเรื่องก็สนุกอยู่แล้วการทำงานก็สนุกเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
เปิดกล้องถ่ายทำกันแล้วบอกเลยว่ากองนี้มีแต่เสียงฮาค่ะสำหรับซิทคอมพ่อตามือปราบเฮี้ยน เรื่องนี้เมฆ จุติและจาด้า อินโตเร่รับประกันว่าฮาท้องแข็งแน่นอน มุกตลกโบ๊ะบะกันสุดๆ เสริมทับด้วยหนุ่มพอล เดอบ๊อดและเบนซ์ ชนกนันท์ดูจากชุดที่ใส่ชุดไทยสบายเขียวก็กินขาดแล้วค่ะ และยังมีเหล่าตลกทั้งน้าพวงน้านงรับประกันว่าสนุกมากแน่นอนค่ะ
เฮิงเออเฮอเอิงเอย
เฮิงเออเหอะเฮิงเอ้ย
เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
พ่อตามือปราบเฮียน
พ่อตามือปราบเฮี้ยน
พวกเราภาคเพียร
พวกเราภาคเพียร
กันเหลือหลาย
กันเหลือหลายสนุกครับเข้ากับสองหน้าสนุกมากครับ
ก็เราอยากทำให้มันสนุกสนานเพราะว่าเล็กอย่างผู้กำกับก็แบบฟรีสไตล์ฮะแบบมีอะไรก็เสนอได้เลย
ใช่
พวกนั้นนะแล้วก็พ่อเนี่ยเหมือน acting coach เขาจะชอบสอนเราเนาะว่าแบบนี้สิลองเพิ่มแบบนี้เข้าไปมันจะตลกขึ้นมันจะมันจะดูเหมือนกับมีอะไรมากขึ้นใช่
ใช่
พูดไทยชัดเป๊ะทุกอย่างเข้าใจหมดครับ
ปูนแบกปูนไปโบกตึก
ไม่เอาคำนี้ดีกว่า
มุกใช่ปะ
เอาคำนี้ดีกว่า กล้วยอบเนยโรยเกลือ
กล้วยอบเนื้อเลยกลัว
งานนี้หนุ่มเมฆยังพาไปชมเบื้องหลังฉากร้านอาหาร ร้านขนมที่ทีมงานเซ็ตเพื่อถ่ายทำโดยเฉพาะ แต่ดีตรงที่ของจริงกินได้จริง อิ่มอิ่มจุกๆไปเลยค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศในกองผมเนี่ยนอกจากสนุกแล้วครับ วันนี้มีการเซตฉากขึ้นมาซึ่งเป็นฉากของกิน ร้านแรกเลยร้านขนม พูดเลยว่าร้านทุกร้านมีทั้งขนมก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไอติมทอด ทุกร้านที่เซตมากินได้จริง และที่สำคัญกว่ากินได้จริง กินได้ฟรี โปรดิวเซอร์ของผมเป็นคนจัดการมา ไอติมทอด ใส่ลงไปปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จแล้วอ่านี่ครับสุดยอดอ่ะไอติมยังแข็งอยู่เลยอ่ะโปรดิวเซอร์นะครับทำให้ผมน้ำหนักขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ
ขอโทษแทนเมฆด้วยค่ะ
ขอโทษแทนเมฆด้วยครับผม
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.